เต้นท่าเดียวกับพี่กันอ่ะเอ้าเอ้าเฮ้เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นแล้วเราจะเต้นท่านี้กันเหรอ
นั่นสิครับเต้นไม่เกรงใจชุดเท่าไหร่
แต่ได้อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้คุณนุ๊กถ่ายรูปกับพี่กัฟหน่อยดีกว่า
ครับ
นะฮะ
เอ
ดีใจด้วยนะฮะคุณนุ๊กเดี๋ยวนุ้ยถือไมค์ให้เดี๋ยวนุ้ยถือไมค์ให้
อ มามามาให้พี่นุ้ยให้พี่นุ้ย
ยินดีด้วยครับ
นะฮะ
โอเคพี่นุ๊กใกล้ๆเลยค่ะ
และแน่นอนนะฮะคุณนุ๊กวันนี้นะฮะเป็นผู้โชคดีท่านแรกเลยได้รับตั๋วเครื่องบินนะฮะไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นนะฮะถึงสองที่นั่งด้วยกันนะฮะ
สองที่นั่ง
สิ่งที่คุณนุ๊กจะต้องทำก็คือจะต้องชำระภาษีนะคะมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแสงเหนือเหรอคะทำไมแพงขนาดนี้นะไม่ต้องจ่ายเลยทั้งนั้นไปฟรีๆเลย
ฮะ อ๋อไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายฮะ
ครับผมให้เขาได้พูดความในใจเลยหน่อย
เออ
อ๋ออย่ายุ่งกับฉันค่ะอย่ายุ่งกับฉันฉันจะคุยส่วนตัวค่ะ
เออ อะไรนะ
ฮะ
จะเอาอ้อมกอดเหรอ
เฮ้ยไม่เอานะเอาสักหน่อยไหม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 ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนุ๊กด้วยครับผม
ยินดีด้วยครับคุณนุ๊ก
ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวลงด้านนู้นก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณฮะเจอกันนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่หลายๆคนรอคอยนะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินตอนนี้ไปญี่ปุ่นเนี่ยคุณแพงมากนะ
ใช่
แล้วหายากไม่ใช่ว่าจะหาที่พักหาอะไรกันได้ง่ายๆแต่ว่าโออิชิเขาจัดเต็มจัดให้เลย
โอ้โหจัดใหญ่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นพลาดแคมเปญนี้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ
ไม่ได้เลยค่ะครับอ่ะแล้วนอกจากนี้นะครับวันนี้ครับเห็นว่าจะมีเครื่องดื่มสุดพิเศษมาทำให้เราได้ดูกันด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผมเป็นเป็นเมนูสูตรพิเศษที่เคลมแล้วกันว่าคิดค้นขึ้นมาเอง
มัน
นี่อ่ะมาเลยมาเลยอุปกรณ์มาเลยฮะ
เฮ้ย มาเลยอุปกรณ์มาอุปกรณ์มา อุปกรณ์มา
อุปกรณ์มาเลยฮะ
จัดมานะครับเดี๋ยว
ครับ
ทำเสร็จบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าเราจะทำแล้วก็ให้กัฟกินเองนะฮะเดี๋ยวจะมีผู้โชคดีได้ขึ้นมาทานนะครับเครื่องดื่มสุดพิเศษแก้วนี้คนเดียวทำให้สดชื่นแน่นอนอันนี้
อ่า ใช่ครับผม
เป็นม็อกเทลเนาะ
ถูกต้องครับผม
อ่ามีแอลกอฮอล์
โดยส่วนผสมเราเนี่ยก็จะมีเป็นนี่ครับส่วนผสมหลักเป็นโออิชิ green tea ขวดนี้ครับ
เป็นฮันนี่เลมอน
ฮะ
ครับผมแล้วก็มีเป็น
เออ
ครับ
มัทฉะก็คือเป็นผงชาแต่ว่าจะจะอยู่ข้างในนี้ครับผม
ครับผม อ่า
อ่า
แล้วก็มีเป็นนี่ใบเปปเปอร์มินต์แล้วก็พวกเลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เลมอนครับผม มันสดชื่นตรงนี้นี่แหละ
ใช่ครับผมนี่แหละส่วนผสมของเรามีแค่นี้แล้ว
วันนี้ไม่ให้คุณเหนื่อยคนเดียวเพราะวันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยนะ
ง่ายๆ
อ่าดีเลยครับ
ฮะ อิ
จัดมาสิ
อิรัชชัยมาเซ
เดี๋ยวเชิญมาเจ
โอ้ยอิสระเชมาเซอิสระเชมาเซบอกจะทักอะไรนักหนาเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อบะหมี่ค่ะ
โอ้ย
บะหมี่ชื่ออะไรนะ
บะหมี่
คุณบะ
บะหมี่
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 อ่า
เป็นบะหมี่เส้นกลมหรือว่าเส้นแบนนะมีระบุไหมฮะ
เป็นเส้นกลมค่ะ
อ๋อเป็นเส้นกลมอ่ะถ้าถามก็ต่อได้เรื่อยๆแหละ
เออ เออใช่ได้ได้โอกาสพูดใหญ่
นะครับ ใช่ใช่แล้วก็จะถามเขาเองด้วยอ้าวคุณบะหมี่
คุณบะหมี่จะมาเป็นผู้ช่วยกัฟนะโอเคกัฟจะทำอะไรบอกให้คุณบะหมี่ช่วยได้เลยฮะ
ครับผม ได้เลยครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ ขั้นตอนแรกเลยแล้วกันครับผม
เอามา
อันดับแรกคุณบะหมี่ถือไมค์ให้กัฟได้เลยฮะ
ได้ครับ
โอเคครับ มา
เอามาให้ช่วยถือไมค์ใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยผสมด้วย
เอาผสมด้วย
เอามา
ฉันถือเองดีกว่า
โอเคโอเค
มาคุณบะหมี่ให้นุ้ยเองฮะคุณจะพูดเมื่อไหร่คุณหันมาฮะคุณกัฟ
เออ
หรือถ้านุ้ยยื่นไมค์เมื่อไหร่ให้คุณพูดโอเคไหม
ไม่มีปัญหา
啊，就是就是就是，
เออเออดีดีไม่มาเมื่อไหร่
啊，是啊是。
ครับผมโอ้คนญี่ปุ่นด้วยคนญี่ปุ่น เป็นแบบเป็นเป็นภาษาแบบสำเนียงแบบเกียวโต
ใช่
สำเนียงเกียวโต
哦，什么娘？
โอเค อ่ะบะหมี่ทำไมไม่ ทำไมไม่พูดล่ะครับบะหมี่ นะฮะ ขั้นอ่าอ่านี่
อ่ะขั้นตอน
ครับ เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้หน้ามันเขาต้องซับให้ด้วยอ่ะซับให้ด้วยโทษนะ
อ๋อ
ไอ้จับกับ
อ่ะเอาละว่าซับคุณบะหมี่อ่ะคุณดูแลกราฟเดี๋ยวผมดูแลคุณบะหมี่เอง
ขั้นตอนแรกเรา
ครับ
เซ็นก่อนเลยครับ
เฮ้ย
อ้าว แก้วนี้คือเอากลับบ้านไปเลยนะ
ถูกต้องครับ
โอเค สวยๆ
นี่
คุณบะหมี่ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยทานแล้วสดชื่นแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ อันนี้จะสดชื่นด้วยกลิ่นของเครื่องเทศที่เราผสมไปสาระแหน่กับเลมอนค่ะ แล้วก็ตัวโออิชิเนี่ยก็จะมีกลิ่นเลมอนที่สดชื่นมากอยู่แล้วค่ะ
และตอนนี้แก้วของเราเซ็นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วโชยสักทีได้ไหมฮะโชยสักทีหนึ่งนี่แบบนี้
นี่
นี่กล้องซูมเข้ามาฮะซูมเข้ามา อ่า
มีคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับ
ฮะ
โอเคมาเราเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า
ฮะ
ไปเริ่มจากอะไรดีครับพี่บะหมี่
ขั้นตอนแรกเอาน้ำแข็งใส่ในแก้วเลยนะคะ
ครับผมใส่น้ำแข็งกันครับ
ค่ะ
เชิญเลย
อ่ะจัดไปครับ โอเค นี่พี่บะหมี่เขาดูแลดีมากคีบระวังนะคะ
ใช่อยากให้พี่บะหมี่ดูแลตัวเองก่อนนะฮะ
พี่บะหมี่บอกดูแลดีแล้วค่ะ
อ๋อ
โอเคแล้ว
สองก้อนพอนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่สาระแหน่กับเลมอนนะคะ
นะฮะ
ค่ะเอา
หลายคนเริ่มกลืนน้ำลายกันแล้วนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือยังไงฮะให้กัฟอธิบายด้วย
ใส่ใบสะระแหน่กับเลมอนครับ
เออไม่ได้ว่าพี่ใช่ไหมสารแหน่เนี่ย
เขาหมายถึงใบอ๋อใช่ใช่ไม่ได้ว่าเรานะตรงนี้
เป็นชื่อใบครับชื่อใบ
นี่
อ่าเลมอนอีกสักชิ้นแล้วกันครับ
ได้ฮะเพื่อความสดชื่น
มันจะ มันจะมีความคล้ายๆกับโมจิโตะนิดนึงเหมือนกันนะใช่ไหมอ่ามันจะสดชื่นสดชื่นหน่อย
เฮ้ยใช่พี่
ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวน้องกัฟก็ใส่ตัวโออิชิเลมอน
ครับผม
ฮะนี่เลย
นี่นะครับ
จริงๆมีหลากหลายสูตรนะของโออิชิกรีนทีนะครับก็เลือกที่แบบคุณชอบ
เทลงไปเลย
ทาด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 า
เฮ้เฮ้
ทาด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 า ทาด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 า
เฮ้เฮ้
ทาดาดาทาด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 า พี่ไม่มีเพลงเหรอ
เดี๋ยวเขาเขาก็ประกาศเราไม่ถูกเหมือนกันแหละเอาจริงๆแล้วโอเคประมาณนี้ไหมฮะพี่ไม่มี
เออ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชงมัทฉะนะคะ
ได้เลยครับขั้น
อ๋อ
อ๋อ
ตอน
ใส่ผงชาเข้าไป
อ๋อ ไม่ได้ง่ายๆไม่ได้จบแล้ว
ซึ่งเป็นชาที่เพิ่งปลดล็อกไม่นานนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็น้องกัฟเอา ค่ะ
อ๋อเป็นสูตรพิเศษของโออิชิอ่า
ฮะ มันจะเป็นยังไงพี่เวลากินเข้าไปที่เพิ่งปลดล็อก
เคี้ยวไปหวานหวานหวานนิดนึงอะไรๆแต่ไม่ใช่ของที่นี่ที่นี่ทานแล้วสดชื่น
สดชื่น
ใช่หายเหนื่อย
ใช่
ฮะ
อันนี้เราใส่ผงมัทฉะครับ
ฮะ
ครับ
ค่ะใส่น้ำเข้าไป
การชง
อ่
ได้เลย
แบบนี้เขาเรียกว่าการชงชาแบบโบราณนะ
า ใช่
แล้วก็น้องกัฟใช้ตัวแปรงชาเต็ม
ได้เลยครับ
อุ้ยโทษฮะโทษฮะ
ไอ้แปรงอันนี้ที่เราเคยมาขยุ้มหัวกันใช่ไหมครับเวลาเครียดๆอ๋อเหรอฮะคล้ายๆนะ
คนละอันฮะ คนละอัน อันนี้ไว้ขยุ้มหัวแมว
โอเคโอเคยังดีนะออกทางแมวขอบคุณมากนะฮะ
วิธีการก็คือเราสลับขึ้นลงเป็นฟันปลา
เฮ้ย
นี่
ใช่
ใช่
นี่
ใช่ค่ะ
เขารู้เขารู้
แต่เขาก็ดูไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ
ต้องหันไปเช็คก่อนครับ
คุณรักษาหน้ากับด้วยสิฮะ
ขอโทษฮะขอโทษฮะแค่ชงให้ทานนี่ก็พิเศษสุดแล้ววันนี้
อ่านี่ฟันปลา
เออ
อยากกินกันหรือยังเลยทุกคน ไม่ไหวแล้ว
ข้างหลังว่าไง
เดี๋ยวนะวันนี้บอกก่อนใครที่ถ่ายรูปเนี่ยติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ โออิชิ Green Tea X Gulf นะครับโออิชิ Green Tea X Gulf นะครับฝากกันไปด้วยนะ
ใช่ฮะ อ่า
พอยังพอยังครับ
ได้แล้วค่ะงดงาม
เอ๊งดงาม
นี่
สุดยอด
สุดยอดไปเลย อ่าโอเคฮะ
อุ้ยดูแล้วจริงๆเราสามารถทำเองที่บ้านก็ได้เนอะสูตรกราฟเนี่ย
ใช่
ง่ายมาก
ใช่ พาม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 
ไปไป
พี่ แสบคอไปหมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อ เด็กนี้ไม่มีสาวให้เราเลย
เออ
ไม่น่าเชื่อไปแล้วครับพี่กัฟไปแล้ว
เอาเลยฮะเอาเลยฮะคุณ
โอ้ยดูดีอะดูดีอะ ดูดีดูดีดูดี อย่างนี้ใช่เลยไหมพี่บะหมี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ อนี่
ออกมาเป็นสอง layer แล้วอ้า
น่าทานมากขอเสียงปรบมือได้ไหมฮะ
และแน่นอนครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบะหมี่ด้วย
ขอบคุณนะคะคุณบะหมี
ขอบคุณนะครับคุณบะหมี่ครับ
่ กราฟให้กับ present ดีกว่า present แก้วนี้ม็อกเทลแก้วนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
อาโน
เป็นเรื่อง
ญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่นแท้
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
อ่าครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับโดยแก้วนี้เนี่ยมันจะมีทางเป็นผงชามัทฉะนะครับผมที่เราเออเขาเรียกอะไรชงเองตะกี้ครับผมบวกกับตัวโอชิ
ฮะ
green tea นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามีสอง layer อย่างนี้
น่าทานมาก
ฮะ
อ่าแล้วบวกด้วยความที่แบบความเปรี้ยวๆแล้วก็ความหอมๆความสดชื่นของใบสะระแหน่เนี่ยผมว่าเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่สามารถช่วยดับกระหายได้ดีเมนูหนึ่งเลยครับผม
อืม ฮะ
และพิเศษสุดนะครับเพราะว่าเครื่องดื่มแก้วนี้เราจะมอบให้กับผู้โชคดีที่เราได้ทำการสุ่มจับผู้โชคดีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะใครเป็นผู้โชคดีขอเชิญบนเวทีเลยครับขอเสียงปรบมือด้วย
เชิญฮะ ขอเสียงปรบมือฮะ
ชื่ออะไรครับ
ยุ้ยค่ะ
คุณยุ้ย
คุณยุ้ย
โอเค
ไม่คุณยุ้ยจ้ะ
คุณยุ้ยปกติเป็นคนชอบทานพวกม็อกเทลอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยเหรอคะอ่ะงั้นได้เปลี่ยนคนดีกว่าคุณยุ้ยไม่ค่อยถนัดแล้วม็อกเทล
เดี๋ยวให้โอกาสเขาตอบอย่างอื่นอีกนิดนิดนิดนึง
ปกติไม่แต่ว่าวันนี้พิเศษ
ใช่
เอ
เราเรา
แน่
อ
ต้องทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ
อ่
อ๋อ
ถูก
าจริง
แล้วครั้งแรกเนี่ยจะจำไม่รู้ลืม
นะฮะคุณยุ้ย
ครับผม
เออเนี่ยตั้งแต่เนี่ยสองคนแรกมาไม่เท่าไหร่หรอกคุณยุ้ยคุณยุ้ยมองไม่หยุดเลยนะ
แต่ว่ายังไงเดีย ใช่
ก็น่ามองสุดแล้ว
อ้าว
ก่อนหน้านี้คุณคุณยุ้ยเขายืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เลยข้างๆ
เออดีใจไหมฮะคุณยุ้ยที่แบบได้ได้ขึ้นมาในรอบนี้
แต่ตกใจว่า
ตกใจไหมฮะ
แต่ก็แอบกลัวเพราะว่าหนีงานมา
เอาเหรอหนีงานมา
หนีงานมาโอเคไม่เป็นไรตรงนี้เรามีแค่สื่อทั่วประเทศเท่านั้นเองนะฮะคุณ
เรียบร้อยครับ
ใช่ใช่ฮะ
ยุ้ยก็ไม่ได้มากเท่าไหร่
หันไปมองสื่อแล้วตกใจแทนเลยฮะคุณยุ้ย
ครับพอพอจะตัดรูปคุณยุ้ยตรงนี้ออกได้ไหมฮะไม่น่าได้นะครับ
เบลอครับครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ
คุณยุ้ยอย่าไปกลัวฮะคุณยุ้ยก็แค่พรุ่งนี้ก็แค่ออกมาเท่านั้นเองจาก
ไม่เป็นไรค่ะคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ งานฮะ
เจ้านายไม่ว่าหรอกพอมาหาพี่กัฟ
เราคุ้มค่ะ
มันเย็นแล้วอะมัน
อ่ะใช
ถูก
เลิกงาน่แล้วอะ
ครับ
ใช่อ่ะ
เออ
แล้วใจคุณยุ้ยเอาไปดื่มเองที่บ้านมันมันไม่ใช่เปล่าอ่ะพี่นุ้ยมันมันมันต้องป้อนหรือเปล่าแบบเนี้ยฮะมันต้องป้อนมันต้องป้อนหรือเปล่า
คุณยุ้ยให้ให้กลับบ้านไหมครับพี่ยุ้ยพูดมา
แล้วแต่
มา
คน
อันนี้นึงลองลองลองดูแล้วลองให้คุณให้คุณยุ้ยได้บอกด้วยว่ารสชาติเป็นอย่างไรเออ
เออ
อ๋อ
นี่
ดูดไม่
นี่
ดูดอ๋อ ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็งดูดไม่ขึ้นติดไปสระแหน่เมื่อกี้
ดูดไม่ขึ้น
อร่อยค่ะ
นี่
เออ
รสชาติมันออกไปทางไหนยังไง
มันเป็นยังไงพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
สดชื่นนิดๆแต่
อ่า
เออ
แบบกับทำอะไรก็อร่อย
โอ้ขอบคุณมากครับผม
โอ้ ย อุ้ยคุณยุ้ย
ก็ต้องยอมแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมอบแก้วนี้เลยไหม
เอาแก้วนี้ไหมเอาแก้วนี้ไหมฮะเอานะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บ
ทานเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะทานให้หมด
ขอบคุณมาก
ไม่ดูเองแล้วเขินเองวะเรารู้สึกเขินยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ
เออ คุณยุ้ยถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปคู่ไหมฮะ
เออ เอามาเอามามามา
พี่พี่ถ่ายรูปคู่ให้พี่ยุ้ยหน่อยได้ไหมฮะเออ
มาร่วมงานมาร่วมงานนะครับ
นะฮะ
เหมือนมาปาร์ตี้ที่งานไหนสักงานหนึ่งอะเนอะแล้วมีเครื่องดื่มให้
ใช่ น่ารักขอเสียงปรบมือกับพี่ยุ้ยครับขอบคุณอะไรนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะพี่ยุ้ยถามว่าเราไม่กอดฉันหน่อยเหรอ
อ้าว
อ่ะพี่ยุ้ย
อาจับไปซีพี่ยุ้ยจัดไปซี
อ๋อ นี่
ทีแรกว่ากลัวเจ้านายจะเห็นเนาะ
ใช่ทำไมไม่เห็นกลัวแล้วล่ะพี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็เอาแล้วนะพี่เนาะเออ
แล้วเปิดหน้าแล้วด้วย
ใช่
เปิดหน้าแล้ว
นะฮะโอเค
บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่ยุ้ยครับขอบคุณฮะ
พี่ยุ้ยครับขอบคุณครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลัฟด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ
เก่งมากนี่ขนาดแบบเป็นการทำเมนูพิเศษขึ้นมานะ
ใช่ถูกต้อง
ครับ
เออนะครับอ่ะก็ถือว่าพิเศษมากๆนะครับกับความสนุกครั้งใหม่กับแคมเปญโออิชิ Goodness of Tea สิ่งดีๆที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ